สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club นะคะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันค่ะ Topic Random วันนี้คือ บารมีแฝงที่คุณมีแต่คุณไม่รู้นะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการ support นะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากด้วยนะคะ พร้อมแล้วมาเช็ค Energy กัน ค่ะ 2 ตัวนะคะ เราจะหยิบทั้งหมด 7 ตัว มี V เอาใหม่ O V U นะคะ X E M G หมายเลขที่เราเห็นมี 4 มี 1 มี 8 มี 3 มี 2 นะคะ ตัวอักษรนี้ หรือว่าหมายเลขอาจจะเกี่ยวข้องกับคุณนะ มาเช็ค energy กันดีกว่า เรามีความรู้สึกว่าอะไรดีๆจะเกิดขึ้น แต่มันจะคืออะไรหรือ นั่นไงล่ะ ดูสิ ว้าว Four of Wands ค่ะ feel โรแมนติกขึ้นมาเชียว มีความรู้สึกว่าจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นในชีวิตคุณนะคะ ถ้าเป็นหน้าที่การงานเนี่ย ดูเหมือนความมั่นคงจะมีขึ้นมากๆเลยนะ บางคนอาจจะมี partner ที่เข้ามาหนุนนำนะคะ มีทีม support ทำให้การงานของคุณเนี่ยราบรื่นมากขึ้น มีความมั่นคงมากขึ้น มีความสุขมากขึ้น มีความเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีมากนะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ย คุณอยู่ใน moment ที่เจอคนที่แบบมองหาความสัมพันธ์ระยะยาว มองหาความเป็นครอบครัวนะคะ ถ้าแบบใครเจอโหมดแบบคนคุยแล้ว หรือว่าคุยกันมาพักหนึ่งแล้วเนี่ย ดูเหมือนกับว่าเขาเริ่มจะมองอนาคตกับคุณนะ หรืออย่างน้อยเนี่ย คือแบบภาพในอนาคตต้องมาแล้วนะคะ ต้องเห็นคุณอยู่ในนั้นแล้วนะ ใครที่มาอยู่ในจุดที่เป็นแฟนแล้วเนี่ย ความสัมพันธ์มันก็จะ up step ขึ้นไปอีก มันจะเริ่มแบบมีความ official แล้วเนาะ เลื่อนระดับจากแฟนไปเป็นอย่างอื่นแล้วนะคะ บางคนก็อาจจะมาขอให้คุณย้ายไปอยู่กับเขาเนาะ หรืออาจจะเริ่มคุยกันแล้วว่าแบบยังไงดี you จะมาหรือ I จะไป อนาคตของเรายังไงดี อนาคตของเราสองคนจะเป็นแบบไหน มีเกณฑ์แต่งงานว่างั้น มีมั่นมี <gasps> Oh my god เราบอกว่ามันจะดีแต่ไม่คิดว่าจะดีขนาดนี้เลย ว้าว Ten of Cups Four of Swords ว้าว สิ้นสุดความเหนื่อยกันสักทีเนาะ ขอแสดงความยินดีล่วงหน้าด้วยนะคะ ที่เหนื่อยเหน็ด ทั้งหลายที่ผ่านมาเนี่ยได้เวลาพักแล้วเนาะ จากนี้ไปเนี่ยทุกนาทีความสุขจะเป็นของคุณเลย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรักก็ดี หน้าที่การงานก็ดี ถ้าเป็นการงานเนี่ย โห งานครั้งนี้นี่คือ ทำให้คุณแฮปปี้ขั้นสุดเลยแหละทำให้ครอบครัวอยู่ดีกินดีนะคะ ทำให้คุณเป็นที่ประทับใจของครอบครัว ดูแลคนอื่นได้ support คนนั้นคนนี้ได้ ได้ทำความฝันของตัวเอง ได้เติมความฝันให้กับผู้อื่นนะคะ ถ้าเจอคนที่เข้ามาเนี่ย คนคนนี้ก็เข้ามาเติมเต็มเลยแหละ เติมเต็มให้กับชีวิตคุณ เติมเต็มให้กับสิ่งที่มัน ขาดหายมานานแสนนาน หรือว่า เป็นคนที่พูดได้เต็มปากเต็มคำว่าเป็นคนเขาเข้ามาแล้วทำให้ชีวิตเราดีขึ้นน่ะ เข้ามาแล้วทำให้เรามีความสุข เข้ามาแล้วแบบเป็นคนที่ดีเหมือนที่เราดีกับเขาอะ ไม่เหมือนคนอื่นๆที่ผ่านมาแบบเราก็ดีแทบตายมันไม่เห็นดีเลยอะไรอย่างเงี้ย หรือเจอคนที่เขาแบบ ฮีลเยียวยาเรื่องบางอย่างแล้วอะ เป็นคนที่ผ่านการ รักษาทางจิตใจทางด้านอารมณ์เนาะ เป็นคนที่พร้อมทั้งในด้านของสติปัญญาความรู้สึก เข้ามา support เข้ามาดูแลในทุกๆเรื่องเลยนะคะ ถ้าเป็นการเข้ามาเรียกได้ว่า ต้อนรับสมาชิกใหม่ ต้อนรับครอบครัวใหม่ ครอบครัวใหม่ ครอบครัวใหญ่ที่ดีกว่าเดิม ครอบครัวในฝันเลยแหละ โอเคค่ะ มาดูบารมีแฝงที่คุณมีแต่คุณไม่รู้กัน บารมีแฝงที่คุณมีนะคะ แต่คุณไม่รู้นะ random วันนี้ ว้าว cleansing ค่ะ บารมีแรกที่ตัวคุณมีเนี่ย เรามองว่าคุณมีในเรื่องของการที่แบบสามารถ ปัดเป่าหรือว่าเคลียร์ เรื่องอะไรที่กวนใจตัวเองได้ดีนะคะ เป็นคนที่ ไม่ค่อยสะสมความขุ่นมัวเอาไว้ในใจอ่ะ ถ้าใครมาทำให้โกรธนะ ถ้าให้อภัยยากอ่ะ ก็จะต้องใช้เวลาหน่อยแต่ทำได้แน่นอน แต่ว่าถ้าไม่ได้แบบเป็นเรื่องคอขาดบาดตายอ่ะ คุณไม่เคยถือโทษโกรธเคืองอะไรใครได้ง่ายขนาดนั้นด้วยซ้ำ เรียกได้ว่าเป็นคนที่ให้อภัยเก่งนะคะ ให้อภัยเก่ง Energy ค่ะ มีหมายเลข 25 แล้วก็ 28 เพิ่มนะ Energy Energy นี่ก็คือพลังงานที่ดีเนาะ เรามองว่ามันก็น่าจะมาจากจิตใจที่แบบ โปร่งโล่งอะใสสะอาด มันอาจจะแบบไม่ได้ใสแจ๋วเลยอะแต่อย่างน้อยเป็นคนที่แบบ เขาเรียกอะไรอะเหมือนคนที่ปัดกวาดบ้านทุกวันนะคะ มันก็จะไม่มีฝุ่นสะสมใช่ไหม มันอาจจะไม่ได้ทำเช้าสายบ่ายเย็นอะหรือแบบทุกวันอาจจะวันเว้นวัน 2-3 วันทำที แต่พอมันมีการจัดการอยู่เรื่อยๆอะ พอมันมีการ เคลียร์ใจอยู่เรื่อยๆอะ ใจมันก็จะมีที่ว่างให้สิ่งดีๆเข้ามา เมื่อไหร่ก็ตามถ้าใจมันรกเต็มไปด้วย toxic อะ อย่าว่าแต่ที่ดีๆเขาเรียกนะ อย่าว่าแต่สิ่งดีๆจะเข้ามาเลย มันก็จะดึงดูด energy ไม่ดีหรือว่า อะไรที่มันเป็น toxic หรือเป็นขยะ อารมณ์ประมาณว่าเหมือนที่ไหนมีขยะเยอะๆ ความเป็นขยะมันก็จะ เดินไปหาที่เหล่านั้นน่ะ นึกว่าที่ตรงนั้นเป็นที่ของมัน แต่เผอิญว่าคุณไม่ใช่เนาะ คุณดูแลใจดูแลบ้านของคุณอย่างสะอาดเอี่ยมอ่องนะคะ มันอาจจะไม่ได้แบบ perfect ที่สุดหรอก แต่ก็มีพื้นที่ว่างไว้รอรับสิ่งดีๆในชีวิตแน่นอนนะคะ ทำใจให้มันแบบสว่างขาวโล่งเนาะ รักษาจิตใจให้มัน มี toxic ในชีวิตน้อยๆ แล้วก็เปิดอ้าแขนรอรับสิ่งดีงาม บนโลกใบนี้นะคะ ความสดใส ในตัวของคุณอะมันเหมือนกับว่าพอคุณเคลียร์ พื้นที่ของตัวเองได้ใช่ไหม มันก็ทำให้แบบทุกๆเช้าอะ หรือในทุกๆวันก็ได้ค่ะ energy ดีๆ สิ่งดีๆ มันเข้ามาแล้วมันก็ เข้ามาชาร์จแบตให้คุณอยู่เรื่อยๆ เหมือนแบบเปิดบ้านต้อนรับแต่สิ่งที่ดีงามอะมันก็ชวนเพื่อนมากันเต็มเลย พาแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาคุณ พาความสุขเข้ามาหาคุณ คุณเองเป็นความสุขให้คนอื่น คุณเองแบ่งปันความรู้สึกดีให้กับคนอื่นอะสิ่งเหล่านั้นก็จะสะท้อนกลับมาหาคุณเช่นเดียวกันค่ะ ว้าว อันเนี้ยจะพูดถึงในเรื่องของการแบ่งปัน เรามองว่ายิ่งคุณเป็นคนที่ให้เก่งมากแค่ไหนคุณยิ่งได้รับมากขึ้นเท่านั้นนะคะ การที่ ให้คนอื่น แบบไร้เงื่อนไขอะชีวิตคุณก็จะได้อะไรแบบไม่ค่อยมีเงื่อนไขเหมือนคนอื่นเขาอะ อยากทำอะไรเนี่ยมันจะสะดวกมันจะคล่องในตัวเองนะถ้าลองสังเกตดูนะว่า คนอื่นอาจจะสมัครงานยากเนี่ยกับคุณจะไม่มีปัญหา คนอื่นเนี่ยจะออกเดทเนี่ยกว่าจะเจอคนรู้ใจใช้เวลาหลายปีเนี่ยกับคุณก็จะไม่ใช่ปัญหาเช่นเดียวกัน เหมือนประตูมันเปิดทางให้กับคุณอะ เพราะว่าคุณเปิดห้องไว้รอรับสิ่งดีงามตั้งแต่ต้นเนาะแล้วก็เคลียร์ใจตัวเองตั้งแต่ต้นอะ สิ่งดีงามก็ตามกันมาเต็มไปหมดเลยอะ มันอาจจะคนอื่นอาจจะมองว่าโชคดีอะแต่ถ้า มากลางชีวิตคุณดูจริงๆอะคุณได้แบบนี้ตั้งแต่เด็กยันโตเลยนะคือมันไม่ใช่ฟุกอะแต่ว่ามันมีที่มามันมีที่ไป เพียงแต่ว่ามันไม่ได้มองเห็นชัดด้วยสายตาเท่านั้นเองนะคะ อ๋อ โฮปกำลังนึกอยู่เหมือนกันว่า คือสองอย่างเนี้ย เราใจเรารู้สึกเหมือนขาดอะไรไปอย่างหนึ่งซึ่งมันตรงกับที่เราคิดพอดีว่าการที่เราแบบ เปิดบ้านต้อนรับสิ่งดีงามเสมอแล้วก็คอยจัดการสิ่งที่ มันรกหูรกตาหรือทำให้ใจเราขุ่นมัวเนี่ย มันจะขาดความหวังไม่ได้เลยนะในชีวิตความหวังหรือความศรัทธา เปิดบ้านรอรับแล้ว แต่ถ้าไม่เชื่อก็เข้ามาไม่ได้อีกเนาะ ความเชื่อความหวังเนี่ยเป็นเหมือน แว่นเลยนะ สวมแว่นสีอะไรเราก็จะเห็นโลกเราเป็นแบบนั้นนะ อันเนี้ยเป็นเหมือนดังคำอธิษฐานที่พูดไปแล้ว บอกจักรวาลไปแล้วใช่ไหมว่า เราปฏิบัติตนเป็นคนดีนะคะ แล้วเราก็หวังว่าเราจะได้ รับสิ่งนี้ ไม่ใช่ทำดีแล้วรอของตอบแทนนะ เพียงแต่ว่าเหมือนกับขอบางสิ่งบางอย่างเพื่อที่จะหนุนนำชีวิตให้เราได้แบบมีกำลังใจแล้วก็ทำต่อหรือว่าทำต่อไปได้ดียิ่งขึ้นเนี่ย มันต้องมีความเชื่อแล้วก็ความศรัทธาเป็นที่ตั้งด้วย ความเชื่อกับความศรัทธาเนี่ยก็ต้องมาคู่กับ action เหมือนกันนะ เชื่ออย่างเดียวไม่ออก action ก็มาไม่ได้เช่นเดียวกัน แต่ action เนี่ยคุณออกไปแล้วบางส่วนแล้วในเรื่องของการเคลียร์ใจเนาะ เคลียร์ใจให้มันสะอาด ที่เหลือก็ไม่ยากละค่ะ Oh my god, wholeness. Wow. ความที่ อันนี้มันเป็นความสมบูรณ์ที่เราคิดว่าตัวคุณเองมีแล้วคุณไม่รู้ตัวด้วยนะ เป็นสิ่งที่ เป็น step ที่แบบมันควรจะมีควรจะได้อยู่แล้วตั้งแต่ต้นเนาะ พอคุณมีครบเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างมันเลยเกิดขึ้นเหมือนความมหัศจรรย์ในชีวิตเลย แต่จริงๆอ่ะมันมี step มันมีขั้นตอนของมันอยู่ แต่อันนี้ก็จะเป็นอีกอันนึงที่เป็นฐานสำหรับเรียกสิ่งดีงามในชีวิตนะคะ ความที่ คุณเป็นคนที่ เติมเต็มโดยสมบูรณ์แบบด้วยตัวเองเนี่ย มันทำให้ สิ่งที่ สมบูรณ์แบบ หรือว่าเข้ามาในระดับที่เต็มเหมือนกันกับคุณนะเข้ามาได้ง่าย เรียกได้ว่าเหมือน energy มัน match นะ อ๋อ love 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 ความรักนะคะ เรากำลังนึกอยู่ว่า เอ๊ะ wholeness ความเติมเต็มเนี่ยมันจะมาจากตรงไหนได้บ้างนะ ตอนแรกนึกอยู่ว่ามันมาจากความหวังหรือเปล่า แต่เราคิดว่าพี่ไพ่บอกว่า อานุภาพความรักของคุณในหัวใจอ่ะ มันยิ่งใหญ่มากๆนะคะ มันยิ่งใหญ่มากๆ อย่างแรกเลยก็คือ คุณรักในชีวิตเนาะ รักในการเกิดมาเป็นมนุษย์ครั้งเนี้ย เกิดมาเป็นคนครั้งเนี้ย ไม่ง่ายนะ เราคิดว่า หลายคนอาจจะไม่ได้เห็นคุณค่ากับการเกิดครั้งเนี้ย แต่ไม่ใช่สำหรับคุณ เรามองว่าเหมือนคุณเกิดมาแล้วตั้งใจมาสร้างสมบารมี ต่ออย่างแท้จริงอ่ะ ไม่ว่า อนาคตข้างหน้าคุณจะอยากกลับมาเกิดอีกหรือไม่นะคะ ยังแฮปปี้อยู่ยังอะไรอยู่หรือยังไงก็ตาม แต่ณชาติเนี้ยเหมือนมันเป็นฟีลอารมณ์ว่า ขอทำให้เต็มที่อ่ะ ในลำดับขั้นต่อไปอะไรจะเกิดขึ้นก็ไม่ว่ากัน ความรักที่ตัวคุณมีอ่ะ คุณให้กับตัวเองก่อนอย่างแรกเลย มันจำเป็นมากที่จะต้องให้ตัวเองก่อน เพราะว่า เราไม่สามารถให้ในสิ่งที่ตัวเราไม่มีให้กับคนอื่นได้ ถ้าเรายังไม่ได้มีความรักต่อตัวเองอย่างแท้จริงเนี่ย เราจะเอาอะไรไปให้เขา ใช่ไหม มันก็จะกลายเป็นความขาดซะมากกว่าเนาะ แล้วก็ดีไม่ดีเราก็จะไปอยากได้ในสิ่งที่เราขาด แต่พอเราเติมเต็มให้ตัวเองปุ๊บแล้วเนี่ย คนอื่นก็จะมาเติมเต็มเสริมเพิ่มต่อให้เราอีกเหมือนกันนะคะ เหมือนแบบ ต่างคนต่างเกื้อหนุนต่างเจือจุนให้กับคุณเนาะ สิ่งเหล่านี้ที่คุณมีเนี่ยเรามองว่าทำให้คุณอะ เป็นที่รักใคร่กับคนรอบข้างด้วยนะ ด้วยความที่แบบคุณเป็นคนรักตัวเองใช่ไหม คุณก็จะไม่เอาเปรียบคนอื่น คุณก็จะไม่ตักตวงไม่ไปหาผลประโยชน์จากคนอื่นนะคะ เป็นคนที่ ครบถ้วนสมบูรณ์ได้ด้วยตัวเองอยู่แล้ว มีความสุขก็จะไม่ไปเรียกร้องจากคนอื่น ก็จะไม่ไปขี้อิจฉาใครเขา ก็จะไม่ไปนินทา เพราะว่าตัวเองมีแล้วอะไม่ได้รู้สึกว่าอยากมีอยากได้อยากเด่นเหมือนใคร หรือว่าไม่รู้สึกว่าจำเป็นต้องมีสิ่งใดมาประดับ เพราะว่าตัวเองมี แล้วก็ภูมิใจแล้วก็รู้สึกดีในสิ่งที่ตัวเองมีตัวเองเป็นนะคะ เรียกได้ว่าอยู่ตรงไหนฐานะเป็นแบบใด ก็มีความสุขไม่ทุกข์ร้อนไม่กระวนกระวาย มันทำให้คุณไม่ต้องแบบไปโหยหาไปวิ่งไล่อะ วิ่งไล่หาบางทีก็ไม่รู้เหมือนกันว่า เสื้อผ้าแบรนด์เนมเนี่ยที่คิดว่าอยากได้เนี่ยลึกๆเนี่ยอยากใส่จริงๆหรือว่าอยากใส่ให้ใครยอมรับเนาะคุณไม่ได้มองหาการยอมรับโดยเฉพาะการที่ถ้าคนอื่นยอมรับคุณจากเปลือกนอกเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องการอย่างแท้จริงถ้าใครจะยอมรับ คุณสักคนเนี่ยคุณอยากให้เขายอมรับในเรื่องของความดีในผลงาน ในการกระทำของคุณมากกว่าสิ่งอื่นใดนะคะ แล้วก็ ความ เจ็บปวดใดๆในอดีตอะ คุณก็ใช้ความรักอีกเหมือนกันนี่แหละในการฮีลในการเยียวยาในการรักษา ตัวเองนะคะแล้วความรักในชีวิตเนี่ย มันก็ทำให้คุณแบบมีความหวังในวันที่สิ่งดีๆมันยังไม่เกิดขึ้นในชีวิตนะเป็นคนที่ไม่ต้องรอให้ได้รับสิ่งนั้นสิ่งนี้ก่อนนะก็สามารถมีความสุขได้ตอนนี้เลยนะคะไม่ต้องรอให้มีแฟนก็มีความสุขได้มีความสุขประหนึ่งเหมือนมีแฟนแล้วเลยนะคะ ฉะนั้น พอมีแฟนขึ้นมาจริงๆอ่ะมันจะมีความสุขมากกว่าที่คิดเอาไว้ซะอีกหรือว่าต่อให้ไม่มีเนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองขาดอะไรเลยหรือว่าถ้ามีเหตุอุบัติเหตุอะไรที่เราจะไม่แมทช์กันเนี่ยก็ไม่ได้สูญเสียอะไรไปไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองสูญเสียคุณค่าของตัวเองไม่ได้รู้สึกว่ามีใครมากระชากใจของตัวคุณไปหรือว่าคนคนนั้นน่ะเดินจากไปแล้วก็เอาใจของคุณไปด้วยใจของคุณยังอยู่ที่ตัวคุณเหมือนเดิมยังอยู่ที่ความรู้สึกดีเหมือนเดิมแล้วก็เติมความรู้สึกของตัวเองให้เต็มได้เหมือนเดิมนะคะก็อาจจะแค่มองแล้วเข้าใจว่าอ๋อเขาก็คงมีเหตุผลอะไรของเขาแหละเราไม่จำเป็นต้องรู้หรอกเรารู้แค่ว่ารู้เรื่องของตัวเราเองดีกว่า บางทีบางครั้ง คำถามถามไปแล้วคำตอบเนี่ยได้มาแล้วเป็นประโยชน์หรือเปล่าก็ไม่รู้เลยเรื่องบางเรื่องไม่รู้เสียก็ไม่เห็นเป็นไรเนาะ ไม่ได้รู้สึกว่าทำให้มัน ขาดหายอะไรไปนะคะอารมณ์เหมือนป้าหนึ่งว่าดูแลตัวเองดูแลใจตัวเองพอเดี๋ยวเรื่องรอบๆตัวข้างนอกอ่ะมันจัดการตัวมันเองเดี๋ยวโลกจะเหวี่ยงปัญหาที่เหมาะสมมาให้เอง เดี๋ยวโลกจะเหวี่ยงคนที่เหมาะสมและคู่ควรมาให้เอง เป็นคนที่วางใจในธรรมชาติอย่างแท้จริงเชื่อในระยะเวลาที่เหมาะสมนะคะรู้ว่าตัวเองจะได้อะไรในระยะเวลาที่ ตัวคุณพร้อมอะ มันเหมาะสมที่จะต้องเจอณตอนนั้นก็แค่นั้นนะคะใช้ชีวิตได้แบบมีความสุขและคุ้มค่าทุกๆนาทีเลยสามารถมีความสุขได้กับปัจจุบันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบบารมีแฝงที่คุณมีแต่คุณไม่รู้ตัวนะคะสำหรับใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะ ขอบคุณที่รับฟังนะคะรับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสุขกายสุขใจนะบ๊าย